นาดากะปะทะกับฮามาดา ดูคลิปของคู่ต่อสู้นาดากะมาพอสมควรละ แต่ยังไม่ได้ดูเยอะมากนะ สไตล์ของเขาอาจจะถูกจริตกับบางคนก็ได้ แต่ว่าไม่ได้ถูกใจผม คือแต่ละคนชอบสไตล์ไม่เหมือนกัน บางคนชอบมวยเดิน บางคนชอบมวยที่แบบไม่ถอยเลยแม้แต่ก้าวเดียว แต่บางคนชอบมวยถอยเยอะๆ แค่เก็บคะแนนก็พอ บางคนชอบมวยรวดเร็ว บางคนชอบมวยหมัดหนักมันก็ต่างกันไปอะแต่คู่ชกนาดากะคนนี้ ดูเขาก็ผ่านเวทีมาเยอะ แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านนักมวยมามากมาย ชินกับการสู้แบบคาราเต้คือเขาเจอมาเยอะ คือมันไม่มีใครมาถามหรอกว่าผมใช้พัดลมอะไร แต่ว่าผมจะปักตะกร้า ฉะนั้นสไตล์ของนาดากะ ผมคิดว่าเขาก็คุ้นชินมาพอสมควรเลย ส่วนนาดากะยอดเยี่ยม ทั้ง footwork การออกหมัด การเตะ มีเหลี่ยมมวยผสมผสาน คนคนนี้อยู่ใน9ไอ้มดแดง เพราะฉะนั้นเก่งขนาดไหนคงไม่ต้องพูดถึง อาจจะขึ้นอยู่กับแผนการว่าคู่ต่อสู้ของนาดากะนั้นวางแผนมายังไง หมัดหนักเพียงพอต่อการน็อกเอาท์หรือเปล่าด้วย เช่นเคย คลิปแรกของการพูดถึงคู่นี้ ขอดูความคิดเห็นของคนก่อนว่าเทไปทางไหน ส่วนคนที่สมัครเป็นผู้ติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปคุยกันต่อในนู้น และจะฟันธงให้ในนั้นเลยว่าใครมีโอกาสชนะมากกว่า